สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องราวที่เราจะมาสำรวจกันในวันนี้นะครับ กับคำถามที่ผมว่าเอ่ออาจจะเคยผุดขึ้นในใจของผู้ฟังหลาย ๆ ท่านเหมือนกันคือ เวลาที่เราใช้ชีวิตอยู่กับมันทุกวันนี้ กับวัฏสงสารหรือการเวียนว่ายตายเกิด ที่เราได้ยินกันบ่อย ๆ โดยเฉพาะในทางพุทธศาสนาสองอย่างนี้ตกลงมันมีอยู่จริงหรือเปล่า วันนี้เรามีข้อมูลจากหลายมุมเลยนะครับ ถึงจากวิทยาศาสตร์ที่พยายามจะวัดจะอธิบายเวลา แล้วก็มีมุมมองทางปรัชญาด้วยที่มาตั้งคำถามถึงธรรมชาติของมัน แล้วก็ที่สำคัญเลยคือมุมมองเชิงลึกจากพุทธศาสนา อันนี้คำอธิบายซับซ้อนแล้วก็น่าสนใจมาก เราจะมาค่อยๆ แกะดูกันไปทีละประเด็นนะครับว่า แต่ละมุมมองเขาว่ายังไง แล้วมันเกี่ยวกันไหม
ใช่ค่ะ เป็นคำถามที่ฟังเผินๆเหมือนจะง่ายนะคะ แต่พอลงลึกไปแล้วนี่ เออมันมีมิติที่น่าคิดเยอะเลยค่ะ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือจะมาสำรวจแนวคิดเหล่านี้ล่ะค่ะ เพื่อให้เห็นภาพรวมชัดๆ เนาะ โดยเฉพาะความเชื่อมโยงที่อาจจะคาดไม่ถึง ระหว่างเรื่องเวลา กับเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดในมุมมองพุทธศาสนา ซึ่งอาจจะต่างไปจากที่เราเข้าใจกันทั่วๆ ไปเลยก็ได้ค่ะ
น่าสนใจครับ งั้นเรามาเริ่มที่ปมแรกกันเลย เรื่องเวลาเนี่ยแหละครับ ในชีวิตประจำวันเนี่ย เราก็รู้สึกตลอดเวลาใช่ไหมครับ เช้า กลางวัน เย็น ปีใหม่ผ่านไปอีกปี แต่ว่าในทางวิทยาศาสตร์ โดยเฉพาะสายฟิสิกส์เนี่ยครับเขามองเรื่องนี้ยังไงบ้างครับ
ค่ะ ถ้าในทางฟิสิกส์กระแสหลักเลยนะคะ โดยเฉพาะเอ่อตามทฤษฎีสัมพัทธภาพของไอน์สไตน์เนี่ย เขาไม่ได้มองว่าเวลาเป็นแค่ความคิดนะคะ แต่เป็นส่วนหนึ่งของโครงสร้างพื้นฐานของเอกภพเราจริง ๆ เลย เขาเรียกว่าเป็นมิติที่สี่อะค่ะ ที่รวมอยู่กับมิติของอวกาศอีก สาม มิติ กลายเป็นสิ่งที่เรียกว่าอวกาศเวลาหรือ space time แล้วที่น่าทึ่งไปกว่านั้นคือ เวลาเนี่ยมันไม่ได้เดินด้วยความเร็วคงที่เท่ากันตลอดนะคะ ทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษบอกว่า อัตราเร็วของเวลาเนี่ยมันจะช้าลงหรือเร็วขึ้นได้ ขึ้นอยู่กับความเร็วสัมพัทธ์ของผู้สังเกตการณ์เทียบกับเหตุการณ์นั้นๆ ค่ะ เขาเรียกปรากฏการณ์นี้ว่าการยืดออกของเวลาหรือ time dilation นะคะ
โอ้ฟังดูเหมือนในหนังไซไฟเลยนะครับ แบบว่าเวลายืดได้หดได้ แล้วเอเรื่องที่เวลาเดินไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับความเร็วหรือแรงโน้มถ่วงเนี่ย มันมีอะไรที่เราพอจะจับต้องได้ในชีวิตจริงไหมครับ แบบพิสูจน์ได้จริง
มีตัวอย่างที่ชัดมาก ๆ เลยค่ะ แล้วก็สำคัญกับชีวิตประจำวันเราด้วย ก็คือระบบ จี พี เอส หรือระบบนำทางด้วยดาวเทียมที่เราใช้กันอยู่นี่แหละค่ะ ดาวเทียม จี พี เอส เนี่ยเขาโคจรรอบโลกด้วยความเร็วสูงมาก ๆ ใช่ไหมคะ แล้วก็อยู่ในอวกาศที่ที่แรงโน้มถ่วงมันน้อยกว่าบนพื้นโลกเรา ผลจากทั้งสองอย่างนี้เลย ทั้งความเร็วตามทฤษฎีสัมพัทธภาพพิเศษ แล้วก็แรงโน้มถ่วงตามทฤษฎีสัมพัทธภาพทั่วไปเนี่ย มันทำให้เวลาบนดาวเทียม เดินเร็วกว่าเวลาบนพื้นโลกนิดหน่อยค่ะ ซึ่งถ้าไม่มีการคำนวณแล้วก็ปรับแก้ส่วนต่างของเวลานี้ตลอดเวลานะคะ ระบบ จี พี เอส ที่เราใช้ใช้กันอยู่เนี่ย มันจะเพี้ยนจนใช้งานไม่ได้เลยภายในไม่กี่ชั่วโมงเองค่ะ
อ๋อเหรอครับ
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นหลักฐานเชิงประจักษ์เลยนะคะ ว่าเวลาเนี่ยไม่ใช่ค่าคงที่ตายตัว แต่มันเป็นคุณสมบัติทางกายภาพจริง ๆ ที่วัดผลได้ แล้วก็ได้รับผลกระทบจากปัจจัยอื่นได้ ในมุมวิทยาศาสตร์คือเวลามีอยู่จริงในเชิงวัตถุ หรือภววิสัยเลยค่ะ
อ๋อ ครับครับ เข้าใจชัดขึ้นเยอะเลยครับ จากเรื่อง จี พี เอส นี่แสดงว่าเวลาในทางฟิสิกส์นี่มัน real มากจับต้องได้ แล้วถ้าเราขยับมามองทางปรัชญาบ้างล่ะครับ พวกนักปรัชญาเขามองเรื่องเวลาต่างไปไหมครับ หรือเหมือนกัน
ก็ ในทางปรัชญาก็ถกเถียงกันมานานมากเลยค่ะเรื่องนี้ ถ้าให้สรุปแบบเอ่อเร็วๆนะคะ แนวคิดหลักๆ ก็จะมีอยู่ สอง ขั้วใหญ่ๆ ขั้วแรกเรียกว่า presentism หรือสัมปัจจุบันนิยม พวกนี้จะเชื่อว่ามีแค่ปัจจุบันขณะ เท่านั้นที่เป็นจริง อดีตมันผ่านไปแล้วก็คือไม่มีอยู่จริงแล้ว ส่วนอนาคตมันก็ยังมาไม่ถึงก็เลยยังไม่มีตัวตนค่ะ ส่วนอีกขั้วหนึ่งเรียกว่า eternalism หรือนิตินิยม อันนี้มองต่างไปเลยค่ะ เขาเชื่อว่าอดีต ปัจจุบันอนาคตทั้งหมดเนี่ยมีอยู่จริงอย่างเท่าเทียมกันหมดเลย ในโครงสร้างสี่มิติของอวกาศเวลานั่นนะคะ เหมือนกับว่าทุกช่วงเวลามันดำรงอยู่พร้อม ๆ กันไปเลย แค่การรับรู้ของเรามันเคลื่อนที่ผ่านไปตามลำดับเท่านั้นเอง
โอ้โห แนวคิด eternalism นี่มันมันท้าทายความรู้สึกปกติของเรามาก ๆ เลยนะครับ ที่ว่าอดีตกับอนาคตก็มีอยู่จริงเหมือนปัจจุบันเนี่ย เอ่อ ทีนี้พอเราหันมามองในมุมของพุทธศาสนาบ้างล่ะครับ เรื่องเวลามันเหมือนจะซับซ้อนขึ้นไปอีกนะครับ บางทีก็พูดเหมือนเวลาเป็นสิ่งสมมุติ เป็นแค่การรับรู้ของเราเอง
ใช่ค่ะ ใช่ นั่นเป็นมุมมองหนึ่งที่สำคัญในพุทธศาสนานะคะ โดยเฉพาะที่เน้นด้านจิต หรือที่เรียกว่าอัตวิสัยนะคะ มุมมองนี้จะอธิบายว่าเวลาเนี่ยมันไม่ได้มีอยู่เองจริง ๆ แยกขาดจากจิตเราไปนะคะ แต่เป็นเหมือนมโนทัศน์หรือ concept ที่จิตเราสร้างขึ้นมา เพื่อให้เราเข้าใจแล้วก็อธิบายความเปลี่ยนแปลง หรืออนิจจังที่มันเกิดขึ้นตลอดเวลา สิ่งที่สำคัญที่สุดในมุมนี้ก็คือปัจจุบันขณะ หรือขณะจิตค่ะ คือทุกอย่างมันเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปในขณะนั้นๆเลย อดีตที่เรานึกถึง มันก็เป็นแค่ความทรงจำที่ผุดขึ้นมาในจิตปัจจุบันขณะนี้ อนาคตที่เราคิดไป มันก็เป็นแค่ความคาดหวัง หรือความคิดที่เกิดขึ้นในปัจจุบันขณะนี้เหมือนกัน ดังนั้นเวลาในมุมนี้ก็เลยเป็นเหมือนเครื่องมือของจิต ในการจัดลำดับประสบการณ์ แต่ไม่ใช่ความจริงแท้ที่เป็นอิสระจากจิตเรานะคะ
ครับครับ แต่ผมก็เหมือนเคยได้ยินมาว่า มีอีกมุมมองในพุทธศาสนาเหมือนกัน ที่ดูจะให้ความสำคัญกับเวลาในฐานะที่เป็นกรอบของการเกิดดับกฎแห่งกรรมอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ ไม่ได้มองว่าเป็นแค่เรื่องของจิตอย่างเดียว
ก็จะพบได้ในคำอธิบายทางพุทธศาสนาเหมือนกัน โดยเฉพาะในส่วนที่เกี่ยวกับหลักธรรมเรื่องเหตุกับผล อย่างเช่น ในคำสอนของพระอภิธรรม หรือในบางแนวคิดของทางเถรวาท มุมมองนี้จะมองว่าเวลามันก็มีความจริงในระดับหนึ่งนะ ในฐานะที่เป็นเหมือนโครงข่ายรองรับความเป็นไปของเหตุปัจจัย ตามหลักการที่เรียกว่า อิทัปปัจจยตา ที่แปลว่า เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมี เพราะสิ่งนี้เกิดขึ้นสิ่งนี้จึงเกิดขึ้น หลักการนี้มันชี้ว่าเหตุการณ์ต่างๆ มันเชื่อมโยงกันเป็นสายโซ่ใช่ไหมคะ การที่เหตุในอดีตส่งผลมาถึงปัจจุบัน แล้วการกระทำในปัจจุบันก็จะส่งผลต่อไปในอนาคตเนี่ย มันจำเป็นต้องอาศัยเวลาเป็นกรอบ เพื่อให้ลำดับเหตุผลนี้มันเกิดขึ้นได้ และนอกจากนี้นะคะ ในพระไตรปิฎกเองก็ยังมีการพูดถึงช่วงเวลาที่ยาวนานมากๆ อย่างกัปซึ่งเป็นหน่วยเวลาที่แบบยาวนานเกินกว่าอายุขัยมนุษย์ไปเยอะมาก อันนี้ก็เหมือนจะบ่งชี้ว่า เวลาอาจจะไม่ได้ขึ้นอยู่กับการรับรู้ของมนุษย์คนใดคนหนึ่งเท่านั้นก็ได้ค่ะ
สรุปแล้วในมุมพุทธศาสนาเองก็ดูเหมือนจะมีทั้งสองแง่มุมเลยนะครับ ทั้งที่มองว่าเวลาเป็นเรื่องของการรับรู้ในปัจจุบันขณะ และก็ทั้งที่มองว่าเป็นกรอบที่จำเป็นสำหรับกฎแห่งกรรมสำหรับเหตุผล แล้วเอ่อเราควรจะเข้าใจเรื่องนี้ยังไงดีครับ
ค่ะ อาจจะสรุปได้ว่าพุทธศาสนาไม่ได้ฟันธงคำตอบเดียวตายตัวนะคะว่าเวลาคืออะไรกันแน่ แต่ไม่ว่าจะเป็นมุมมองไหนก็ตาม จุดที่เน้นมากๆสำคัญมากๆเลยก็คือ ปัจจุบันขณะค่ะ เพราะมันเป็นขณะเดียวจริง ๆ ที่เราสามารถจะลงมือปฏิบัติธรรม สร้างเหตุปัจจัยใหม่ หรือว่าเปลี่ยนแปลงทิศทางชีวิตของเราได้ ไม่ว่าเวลาจะเป็นจริงแบบสัมพัทธภาพตามหลักฟิสิกส์ หรือเป็นแค่คอนเซปต์ของจิต สิ่งที่แน่นอนที่สุดคือ มันอยู่ภายใต้กฎของความไม่เที่ยงหรืออนิจจัง มันเป็นแค่กระแสของการเปลี่ยนแปลง ไม่ใช่สิ่งที่จะคงอยู่ถาวรให้เราไปยึดมั่นถือมั่นได้ เป้าหมายสูงสุดจริง ๆ ก็เลยไม่ใช่การพยายามทำความเข้าใจธรรมชาติของเวลาให้ได้แบบถ่องแท้ที่สุด แต่คือการปฏิบัติเพื่อที่จะเป็นอิสระ เพื่อที่จะอยู่เหนืออิทธิพลของกาลเวลาและการเปลี่ยนแปลงทั้งปวง ซึ่งก็นำเราไปสู่เรื่องถัดไปพอดีเลยค่ะ คือเรื่องวัฏฏะสงสาร
ครับพอพูดถึงการอยู่เหนือเวลา เหนือการเปลี่ยนแปลง ก็อดนึกถึงวัฏสงสารไม่ได้เลย การเวียนว่ายตายเกิด ซึ่งเป็นแนวคิดที่สำคัญมากในพุทธศาสนาคำถามก็คือว่าในมุมมองของพุทธศาสนาเนี่ยวัฏสงสารนี่ถือว่ามีอยู่จริงไหมครับ
ค่ะ ในทางพุทธศาสนา วัฏฏะสงสาร หรือสังสารวัฏสัมเสราเนี่ย ถือว่าเป็นสภาวะที่มีอยู่จริงนะคะ แล้วก็เป็นหลักธรรมพื้นฐานมาก ๆ ที่ใช้อธิบายสภาพความเป็นไปของสิ่งมีชีวิตส่วนใหญ่เลยค่ะ มันคือวงจรหรือกระบวนการของการเวียนเกิดเวียนตายซ้ำไปซ้ำมา ในภพภูมิต่าง ๆ อย่างไม่มีที่สิ้นสุด ตราบใดที่ยังไม่หมดเหตุปัจจัยที่มันขับเคลื่อนวงจรนี้นะคะ
แล้วอะไรคือเหตุปัจจัยที่ว่านั่นล่ะครับ ที่ขับเคลื่อนวงจรนี้
ตัวขับเคลื่อนหลักๆ เลยนะคะ ก็คือกิเลส หรือพวกความเศร้าหมองในจิตใจเรานี่แหละค่ะ อย่างเช่นความโลภความโกรธ ความหลง หรือความไม่รู้ที่เรียกว่าอวิชชา กิเลสพวกนี้เองที่เป็นตัวกระตุ้นให้เกิดกรรม ก็คือการกระทำต่างๆ ทั้งทางกายวาจาใจ ทั้งที่เป็นกรรมดีหรือกุศล และกรรมชั่วหรืออกุศล ผลของกรรมเหล่านี้นี่แหละค่ะ ที่จะส่งผลให้เราต้องไปเกิดในภพภูมิต่างๆ แล้วก็ต้องไปประสบสุขหรือทุกข์วนเวียนต่อไปเรื่อย ๆ แบบนี้ค่ะ
จุดนี้สำคัญมากเลยนะครับ ที่ต้องย้ำกันบ่อยๆ คือ พุทธศาสนาสอนเรื่องอนัตตา คือไม่มีตัวตนถาวร แล้วทีนี้การเวียนว่ายตายเกิด มันเกิดขึ้นได้ยังไงครับ ถ้ามันไม่มีวิญญาณหรือตัวตนที่ย้ายจากร่างเก่าไปร่างใหม่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ เพราะตรงนี้คือจุดที่พุทธศาสนาแตกต่างจากความเชื่อเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดในศาสนาอื่น ๆ เลยนะคะ คือพุทธศาสนาปฏิเสธแนวคิดเรื่องอาตมันหรือวิญญาณเที่ยงแท้ ที่เป็นแก่นสารเป็นตัวตนจริง ๆ แต่สอนว่าสิ่งที่เราเรียกว่าชีวิตหรือบุคคลเนี่ยมันเป็นแค่การรวมตัวกันชั่วคราวขององค์ประกอบที่ไม่เที่ยง ห้า อย่าง ที่เรียกว่าขันธ์ห้านะคะ คือมีรูป เวทนา สัญญา สังขาร แล้วก็วิญญาณ พอตายไปขันธ์ห้าชุดเดิมมันก็ดับไป แต่พลังงานของกรรมและกิเลสที่ยังเหลืออยู่เนี่ย มันจะเป็นปัจจัยให้เกิดการก่อตัวขึ้นของขันธ์ห้าชุดใหม่ในภพภูมิที่เหมาะสมต่อไป เปรียบเทียบเหมือนกับการจุดเทียนเล่มใหม่ต่อจากเทียนเล่มเก่านะคะ ไฟที่ต่อกันมามันไม่ใช่ดวงเดิมเป๊ะๆ แต่ก็สืบเนื่องมาจากเปลวไฟเดิม
อ๋อ เข้าใจครับครับ
ดังนั้นการเวียนว่ายตายเกิดในมุมพุทธ ก็เลยเป็นการสืบต่อของกระแสแห่งเหตุปัจจัย หรือกระแสกรรมมากกว่าจะเป็นการเดินทางของตัวตนที่คงที่ค่ะ
พอจะเห็นภาพครับ แล้วในคำสอนมีหลักฐานหรือคำอธิบายอะไรที่มาสนับสนุนเรื่องการมีอยู่จริงของวัฏสงสารอีกบ้างไหมครับ
องค์ตรัสรู้เนี่ยพระองค์ได้ญาณหยั่งรู้สองอย่างที่เกี่ยวกับเรื่องนี้โดยตรงเลย คือ หนึ่ง. บุพเพนิวาสานุสติญาณคือความสามารถในการระลึกชาติในอดีตของตัวเองได้แบบย้อนไปได้นับภพนับชาติไม่ถ้วน แล้วก็ สอง. จุตุปปาตญาณคือความสามารถในการเห็นการเกิดการตายของสัตว์ทั้งหลายว่า เป็นไปตามกรรมที่เขาทำกันมายังไง
โอ้โหระลึกชาติได้เห็นการเกิดดับได้
ใช่ค่ะ และนอกจากประสบการณ์ตรงของพระองค์แล้ว ก็ยังมีหลักธรรมสำคัญคือ ปฏิจจสมุปบาท หรือหลักเหตุปัจจัยที่อิงอาศัยกันเกิดขึ้น อันนี้เป็นคำอธิบายเชิงระบบที่ละเอียดมากๆเลยนะคะ มันแสดงให้เห็นเลยว่าวงจรแห่งทุกข์และการเวียนว่ายตายเกิดเนี่ย มันเริ่มต้นได้ยังไง ตั้งแต่ความไม่รู้หรืออวิชชา เป็นปัจจัยให้เกิดการปรุงแต่งคือสังขาร แล้วก็ดำเนินต่อไปเป็นลูกโซ่จนกระทั่งถึง การเกิด ชาติ ความแก่ ชรา ความตาย มรณะ แล้วถ้ายังตัดวงจรนี้ไม่ได้ มันก็จะวนกลับไปเริ่มต้นใหม่ค่ะ ยังไม่รวมถึงการที่ในคำสอนกล่าวถึงภพภูมิ หรือแดนเกิดต่างๆ อีกตั้ง สามสิบเอ็ด แห่งนะคะ ตั้งแต่ระดับล่างสุดคืออบายภูมิ พวกนรก เปรต อสุรกาย สัตว์เดรัจฉาน ไล่ขึ้นมาเป็นโลกมนุษย์ เทวโลก แล้วก็พรหมโลก ซึ่งทั้งหมดนี้ล้วนเป็นจุดหมายปลายทางของการเวียนว่ายตายเกิด ตามอำนาจของกรรมและกิเลสทั้งนั้นเลยค่ะ
ฟังดูแล้ว การเวียนว่ายตายเกิดใน สามสิบเอ็ด ภูมินี่ มันเป็นวงจรที่กว้างใหญ่ แล้วก็ดูเหมือนจะเอ่อน่ากลัวเหมือนกันนะครับเนี่ย
ก็ใช่ค่ะ พุทธศาสนามองว่าการต้องมาเวียนว่ายอยู่ในวัฏสงสารนี้ โดยเนื้อแท้แล้วมันคือทุกข์นะคะ ไม่ว่าจะเกิดในภพภูมิที่ดีแค่ไหนอย่างเทวดาหรือพรหมก็ตาม เพราะมันยังตกอยู่ภายใต้ความไม่แน่นอน ความพลัดพรากความเสื่อมไปเป็นธรรมดา แต่หัวใจสำคัญจริง ๆ ไม่ใช่การสอนให้เรากลัว หรือให้เชื่อแบบงมงายนะคะ แต่คือการชี้ให้เห็นความจริงของสภาวะนี้ และที่สำคัญที่สุดเลยคือ ชี้ทางออกค่ะ ชี้ทางดับทุกข์ นั่นก็คือการหลุดพ้นจากวัฏสงสารนี้ไปเลยอย่างสิ้นเชิงและถาวร ซึ่งหนทางนั้นก็คือการปฏิบัติตามหลักอริยสัจสี่ความจริงอันประเสริฐ สี่ ประการ แล้วก็ดำเนินตามมรรคมีองค์ แปด หนทางปฏิบัติ แปด ประการ เพื่อค่อยๆชำระล้างกิเลสในใจ ให้มันหมดสิ้นไปจนกระทั่งบรรลุถึงสภาวะที่เรียกว่านิพพาน ซึ่งเป็นสภาวะที่อยู่เหนือวงจรแห่งการเกิดการตายนี้ไปเลยโดยสิ้นเชิงค่ะ
ประเด็นนี้เชื่อมกลับไปที่เรื่องเวลาได้น่าสนใจมากเลยครับ ถ้าเป้าหมายสูงสุดคือการหลุดพ้นจากวัฏสงสารใช่ไหมครับ แล้วตามคำสอนวัฏสงสารก็มีอยู่จริง เป็นกระบวนการที่เกิดขึ้นซ้ำๆซ้ำๆมันก็ดูเหมือนจะบอกเป็นนัยๆว่า เวลาในฐานะที่เป็นกรอบให้การเปลี่ยนแปลง การเกิดดับตามลำดับนี้ มันก็ต้องมีความจริงในระดับหนึ่งด้วยใช่ไหมครับ เพราะการเวียนว่ายตายเกิดจากชาติหนึ่งไปสู่อีกชาติหนึ่ง มันต้องอาศัยลำดับก่อนหลังตามเวลา
เป็นข้อสังเกตที่เฉียบคมมากค่ะ แล้วก็สมเหตุสมผลมากๆเลย ในมุมมองของพุทธศาสนาที่ยอมรับเรื่องการมีอยู่ของวัฏสงสารเนี่ยนะคะ แนวคิดเรื่องเวลากับเรื่องวัฏสงสารมันเชื่อมโยงกันอย่างแยกไม่ออกจริง ๆ ค่ะ วัฏสงสารมันคือกระบวนการเปลี่ยนแปลงที่ดำเนินไปตามลำดับของเวลา เหตุในอดีตส่งผลในปัจจุบัน การกระทำในปัจจุบันก็สร้างปัจจัยสำหรับอนาคต การเกิดแก่เจ็บตายแล้วก็การเกิดใหม่ ทั้งหมดนี้ล้วนเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในกรอบของเวลาทั้งนั้น เวลาจึงเปรียบเสมือนเอ่อเวทีหรือกระแสธารที่ทำให้ละครเรื่องการเวียนว่ายตายเกิดเนี่ยมันดำเนินต่อไปได้นะคะ ถ้าไม่มีเวลาก็จะไม่มีกระบวนการเปลี่ยนแปลง ไม่มีเหตุผลตามลำดับ ไม่มีอดีตปัจจุบันอนาคตเลย
นั่นก็หมายความว่าการบรรลุนิพพานซึ่งคือการหลุดพ้นจากวัฏสงสาร ก็คือการก้าวข้าม หรือหลุดพ้นจากกรอบของเวลาด้วยอย่างนั้นหรือเปล่าครับ
ถูกต้องค่ะ การหลุดพ้นจากวัฏสงสารก็คือการเป็นอิสระจากปัจจัยปรุงแต่งทั้งปวง ซึ่งก็รวมถึงกาลเวลาด้วย แต่อาจจะต้องทำความเข้าใจเพิ่มเติมนิดนึงว่าเวลาในบริบทนี้อาจจะไม่ใช่ความจริงแท้สูงสุด หรือปรมัตถสัจจะในแบบเดียวกับนิพพานนะคะ แต่อาจจะเป็นเหมือนความจริงโดยสมมุติ หรือสมมุติสัจจะ เป็นความจริงในระดับโลกโลก ที่เราใช้ในการอธิบายแล้วก็ทำความเข้าใจปรากฏการณ์ของความเปลี่ยนแปลงอนิจจัง แล้วก็กฎแห่งเหตุผล อิทัปปัจจยตา อาจจะเปรียบได้ว่าเวลาเป็นเหมือนเงาที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลง ส่วนวัฏสงสารคือตัวกระบวนการเปลี่ยนแปลงเองนะคะ การเข้าถึงนิพพานคือการดับเหตุแห่งการเปลี่ยนแปลง และการปรุงแต่งทั้งหมด พอไม่มีการเปลี่ยนแปลง มันก็ไม่มีเงาคือเวลา จิตที่หลุดพ้นแล้วจึงอยู่เหนืออดีต ปัจจุบัน อนาคต เป็นสภาวะที่เรียกว่าอากาลิโก คือไม่ขึ้นอยู่กับกาลเวลาเลยค่ะ
ครับ พอพูดถึงว่าวัฏสงสารเป็นกระบวนการเปลี่ยนแปลง แล้วตัววัฏสงสารเองล่ะครับ มันเที่ยงแท้ถาวรไหม หรือว่าสุดท้ายมันก็ต้องเปลี่ยนแปลงต้องดับไปตามกฎธรรมชาติเหมือนกัน
คำถามนี้นี่นำเราไปสู่หัวใจของกฎธรรมชาติในพุทธศาสนาเลยค่ะ คือตัววัฏสงสารเองเนี่ยก็ไม่ได้อยู่เหนือกฎเกณฑ์สากลที่เรียกว่าไตรลักษณ์ หรือลักษณะสามัญสามประการนะคะ ซึ่งก็ประกอบด้วย หนึ่ง. อนิจจัง คือความไม่เที่ยงแท้แน่นอน สอง. ทุกขัง คือสภาวะที่ทนอยู่ในสภาพเดิมไม่ได้ หรือความเป็นทุกข์ และ สาม. อนัตตา คือความไม่มีตัวตนที่แท้จริง การเวียนว่ายในสังสารวัฏเนี่ยมันเต็มไปด้วยความเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา อนิจจัง ไม่ว่าจะเกิดในภพภูมิไหนก็ตาม ก็ยังมีความทุกข์ในรูปแบบต่างๆ แฝงอยู่เสมอ ทุกขัง และที่สำคัญคือ มันไม่มีตัวตนหรือวิญญาณที่เป็นแก่นสารถาวรเที่ยวท่องเที่ยวไปในวัฏสงสาร มีแค่กระแสของขันธ์ห้าที่เกิดดับสืบเนื่องกันไป อนัตตา ดังนั้นโดยธรรมชาติของตัวมันเอง วัฏสงสารจึงไม่ใช่สิ่งเที่ยงแท้ถาวรค่ะ
อืม ถ้าตัวมันเองก็ไม่เที่ยง และแบบนี้มันมีโอกาสไหมครับ ที่มันจะหยุดหมุนหรือดับไปเองตามธรรมชาติ หรือว่าเราจำเป็นต้องทำอะไรบางอย่าง เพื่อให้มันหยุด
นี่คือประเด็นสำคัญเลยค่ะ ที่ต้องทำความเข้าใจให้ชัดเจน คือการที่วัฏฏะสงสารมันมีลักษณะไม่เที่ยงอนิจจังเนี่ย มันไม่ได้หมายความว่ามันจะมอดดับไปเองเหมือนไฟที่หมดเชื้อตามธรรมชาตินะคะ ตรงกันข้ามเลยค่ะ มันเปรียบเหมือนวงล้อที่มันหมุนไปได้เรื่อยๆ อย่างไม่สิ้นสุด ตราบใดที่มันยังคงมีพลังงานขับเคลื่อนอยู่ ซึ่งพลังงานที่ว่านั้นก็คือกิเลสที่เปรียบเหมือนเชื้อเพลิงที่คอยเติมเข้ามาเรื่อยๆนะคะ กับกรรมที่เปรียบเหมือนแรงผลัก หรือโมเมนตัมที่ส่งให้วงล้อหมุนต่อไป ตราบใดที่ยังมีเชื้อเพลิงคือกิเลสอยู่ แล้วก็ยังมีการสร้างกรรมเป็นแรงขับอยู่ วงจรนี้มันก็จะดำเนินต่อไปแบบไม่รู้จบค่ะ
อ๋อ แสดงว่าหนทางเดียวเลยที่จะหยุดวงจรนี้ได้ ก็คือต้องเข้าไปตัดที่ต้นเหตุ คือต้องทำลายเชื้อเพลิงแล้วก็หยุดแรงขับ
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ วัฏสงสารจะสิ้นสุดลงได้ ก็ต่อเมื่อเหตุปัจจัยที่ขับเคลื่อนมันอยู่เนี่ยถูกทำลายลงอย่างสิ้นเชิงเท่านั้น ซึ่งจะทำได้ด้วยการบรรลุธรรม หรือการเข้าสู่นิพพานนั่นเองค่ะ การปฏิบัติธรรมตามมรรคมีองค์ แปด โดยเฉพาะการเจริญปัญญาหรือวิปัสสนาเนี่ยจะทำให้เกิดความเข้าใจอย่างแจ่มแจ้งในความจริงของไตรลักษณ์ เห็นโทษเห็นภัยของกิเลส แล้วก็จะสามารถค่อยๆทำลายเชื้อเพลิงคือกิเลสให้หมดสิ้นไปจากจิตใจได้ พอกิเลสหมดไป การกระทำหรือกรรมที่จะนำไปสู่การเกิดในภพภูมิต่อไปมันก็ไม่เกิดขึ้น เปรียบเหมือนเราหยุดเติมเชื้อเพลิง แล้วก็หยุดออกแรงหมุนวงล้อ เมื่อเหตุมันหมด ผลคือการเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารมันก็จบลง เข้าสู่สภาวะนิพพานอันเป็นความสงบอย่างแท้จริงค่ะ
ชัดเจนเลยครับว่าต้องอาศัยการปฏิบัติเพื่อทำลายเหตุให้ได้แล้ว เอ่อ การที่เราพยายามทำจิตให้สงบมากๆ แบบอยู่นิ่งๆ หรือวางเฉย ไม่คิดไม่ปรุงแต่งอะไรเลย แบบนี้จะช่วยให้หลุดพ้นได้ไหมครับ ผมนึกถึงกรณีที่เคยได้ยินเกี่ยวกับพรหมบางประเภท ที่เหมือนอยู่ในสภาวะนิ่งๆ สงบสงบมากๆ
เป็นคำถามที่ชวนคิดมากๆค่ะ แล้วก็มีตัวอย่างที่ชัดเจนในคำสอนเลยนะคะ คือกรณีของอสัญญีพรหมหรือที่บางทีเรียกกันเล่นๆว่าพรหมลูกฟักนะคะ พรหมประเภทนี้เกิดจากการบำเพ็ญสมาธิขั้นสูงมากๆเลย คือได้ฌานสมาบัติระดับที่ สี่ หรือจตุตถฌาน แล้วก็มีกำลังจิตแก่กล้ามากๆ จนสามารถระงับการทำงานของจิตและเจตสิกบางส่วนได้ โดยเฉพาะสัญญาคือความจำได้หมายรู้ กับเวทนาคือความรู้สึกสุขทุกข์เนี่ยค่ะ ระงับได้ชั่วคราวเลย เหลือแต่เพียงร่างกายหรือรูปขันธ์ตั้งอยู่เฉยๆ เหมือนไม่มีความรู้สึกนึกคิดอะไร ดูเผินๆก็อาจจะเหมือนการวางเฉยหรือสงบอย่างที่สุดแล้ว
แล้วสภาวะแบบนั้นไม่ใช่การหลุดพ้นเหรอครับ
ไม่ใช่การหลุดพ้นอย่างถาวรค่ะ เพราะถึงแม้ว่าจะสามารถระงับความคิดความรู้สึกได้ด้วยกำลังของสมาธิ แต่ว่ากิเลสที่มันนอนเนื่องอยู่ในส่วนลึกของจิตที่เรียกว่าอนุสัยกิเลสเนี่ย มันยังไม่ได้ถูกทำลายให้หมดสิ้นด้วยปัญญานะคะ การระงับแบบนี้เขาเรียกว่า วิคัมพนะประหาร คือการประหารหรือละกิเลสด้วยการข่มเอาไว้ชั่วคราว เปรียบเหมือนเราเอาหินก้อนใหญ่ ๆ ไปทับหญ้าเอาไว้นะคะ ตราบใดที่หินยังทับอยู่หญ้ามันก็งอกขึ้นมาไม่ได้ แต่พอยกหินออกเมื่อไหร่หญ้ามันก็งอกขึ้นมาได้อีก เพราะรากมันยังอยู่
อ๋อ ครับครับ
เช่นเดียวกันเลยค่ะ พออสัญญีพรหมหมดอายุขัยจากอำนาจฌานนั้นแล้ว กิเลสที่มันยังไม่ถูกทำลาย มันก็จะแสดงตัวออกมาอีก แล้วก็เป็นปัจจัยให้ต้องกลับไปเวียนว่ายตายเกิดในภพภูมิอื่นต่อไปค่ะ
เข้าใจแล้วครับ แสดงว่าต้องการเป็นการถอนรากถอนโคนจริง ๆ เท่านั้น
ใช่เลยค่ะ การหลุดพ้นที่แท้จริง ต้องอาศัยสมุจเฉทประหาร คือการประหารกิเลสด้วยการตัดขาด หรือถอนรากถอนโคนด้วยปัญญาที่เห็นแจ้งในอริยสัจสี่เท่านั้นค่ะ เปรียบเหมือนการขุดถอนรากเหง้าของหญ้าทิ้งไปเลย หญ้ามันก็เลยไม่อาจงอกขึ้นมาได้อีก ดังนั้นการดับวัฏสงสารจึงต้องอาศัยการปฏิบัติทางปัญญา ไม่ใช่เพียงแค่การทำสมาธิให้จิตสงบ หรือการอยู่เฉยๆเท่านั้นค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเมื่อมองภาพรวมทั้งหมดแล้ว เวลาก็เปรียบเสมือนเป็นหนึ่งในเหตุปัจจัยที่ทำให้วงจรวัฏสงสารนี้มันดำเนินไปได้ด้วยใช่ไหมครับ
อาจจะกล่าวได้แบบนั้นนะคะ แต่ว่าเป็นเหตุปัจจัยในลักษณะที่เป็นเหมือนเงื่อนไข หรือสภาวะแวดล้อมที่จำเป็นสำหรับการเกิดขึ้นของลำดับเหตุและผล มากกว่าจะเป็นตัวการโดยตรง เวลาคือกรอบที่ทำให้หลักอิทัปปัจจยตา หรือความเป็นเหตุเป็นผลที่อิงอาศัยกันเนี่ยมันสามารถทำงานได้นะคะ การเปลี่ยนแปลงหรืออนิจจัง และการปรุงแต่งหรือสังขารทั้งหลาย ล้วนเกิดขึ้นภายใต้กรอบของเวลา ถ้าไม่มีเวลาก็ไม่มีลำดับก่อนหลัง ไม่มีเหตุ ไม่มีผล ไม่มีการเกิดดับ และวัฏสงสารมันก็ดำรงอยู่ไม่ได้ ตราบใดที่เรายังตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของเวลา เราก็ยังคงอยู่ในการเปลี่ยนแปลงการปรุงแต่งและความเป็นไปได้ของการเกิดใหม่ในวัฏสงสาร การหลุดพ้นอย่างแท้จริง จึงเป็นการก้าวข้ามอิทธิพลของกาลเวลา และสภาวะปรุงแต่งทั้งปวงไปเลยค่ะ
ขอบคุณมากครับ วันนี้เราได้เจาะลึกกันตั้งแต่เรื่องเวลาในมุมมองต่างๆ เลยนะครับ ทั้งวิทยาศาสตร์ที่มองว่าเป็นมิติที่ สี่ ยืดได้หดได้ ปรัชญาที่ถกเถียงกันว่าอดีต ปัจจุบันอนาคต มีจริงแค่ไหน จนมาถึงพุทธศาสนาที่มีทั้งมุมมองว่า เวลาเป็นแค่การรับรู้ในปัจจุบันขณะ และก็เป็นกรอบจำเป็นสำหรับเหตุผลด้วย แล้วเราก็มาสำรวจเรื่องวัฏสงสารที่พุทธศาสนาถือว่ามีอยู่จริง เป็นวงจรแห่งทุกข์ที่ขับเคลื่อนด้วยกิเลสและกรรม โดยไม่มีตัวตนถาวรไปเกิดใหม่ ซึ่งทั้งเวลาและวัฏสงสาร ต่างก็ไม่เที่ยงแท้และเชื่อมโยงกันอย่างลึกซึ้งเลย การจะหลุดพ้นจากวงจรนี้ได้ ก็ต้องอาศัยการปฏิบัติเพื่อดับกิเลสที่เป็นต้นเหตุให้สิ้นซากเท่านั้นจริง ๆ จึงจะเข้าถึงนิพพาน สภาวะอันสงบที่อยู่เหนือกาลเวลาและสิ่งปรุงแต่งทั้งปวงไปได้
เป็นการเดินทางที่ต้องอาศัยทั้งความเข้าใจที่ถูกต้องหรือสัมมาทิฏฐินะคะ แล้วก็ต้องมีความเพียรพยายามในการลงมือปฏิบัติหรือสัมมาวายามะอย่างแท้จริงด้วยค่ะ
องได้ความเข้าใจที่กระจ่างชัดมากขึ้นนะครับ ก่อนจะจากกันไปวันนี้ ผมอยากชวนให้ลองตั้งคำถามทิ้งท้ายไว้ในใจเล่น ๆ ดูนะครับว่า ถ้านิพพานคือสภาวะที่หลุดพ้น แล้วก็อยู่เหนือกาลเวลาโดยสิ้นเชิงแล้วเนี่ย สภาวะที่มันปราศจากกรอบของอดีต ปัจจุบัน อนาคตอย่างสมบูรณ์แบบนั้น มันจะมีลักษณะเป็นยังไงกันแน่ มันอาจจะเป็นสภาวะที่อยู่พ้นไปจากขอบเขตของภาษา แล้วก็จินตนาการที่เราคุ้นเคยกันอยู่ในปัจจุบันนี้เลยก็เป็นได้นะครับ สำหรับวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ สวัสดีครับ